หล่อมาก โอ้ ล้อพี่ โครงโคตรแรกอ่ะ โอ้โหหม้อน้ำอยู่ข้างหลัง คันนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน ก็ขอถ่ายคันนี้ต่อนะแบบทรงมันได้นะ ครับกระบะยุคปีสองพันนะครับเกี่ยวกับเครื่องเดิมหมดเลย เทอร์โบโคตรเดือดอ่ะ ดีครับ สวัสดีครับพี่
นี่ครับ
อันนี้ขับรถอะไรมาพี่
Nissan Frontier ครับ
Nissan Frontier มันปีสักประมาณเก้าปลายๆได้ไหม สองหรือสองพันต้น
มัน มันขึ้นสองพันแล้วครับ
อ๋อ
ใช่คันนี้สองพันเลย
เมื่อกี้เห็นรถพี่มาเนี่ย ผมสังเกตอย่างหนึ่งคือนี่นี่เดี๋ยวพามาดูครับ นี่ <laughs> หม้อน้ำยิ่งกว่ารถซิ่งอีกนะพี่นะ
ครับ
พัดลมสามตัวเลยเหรอโอ้ใหญ่มาก ขอขออนุญาตดูเครื่องนิดนึงนะพี่
ได้ได้
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ เปิดมา เอช พี ดี ทั้งระบบ
ไม่ไม่ค่อยมีครับ
เดี๋ยว โอ้ย
นิดหน่อย
มันโบใหญ่ด้วยพี่
ใช่ครับโบใหญ่
อันนี้มันคือปั๊มสายไหมใช่ปะ
ใช่ครับปั๊มสายเลยครับ
โอ้โหบูทเท่าไหร่เนี่ยพี่ใหญ่ขนาดนี้
บูทไม่เยอะครับเล่นสี่สิบห้าสามสิบสี่ห้า
โอ้ยสี่สิบห้าก็เยอะแล้วนะ
ครับ
อันนี้คือไส้เป็นยังไงพี่มีการ modify อะไรบ้างไหมครับ
ก็ มีนิดหน่อยครับไม่เยอะมากก็มีแบบ
อืม
ก้านนิดหน่อยโมเข้าไปนิดนึง
โอ้โห
อ่าอันนี้เป็นอู่รุ่นพี่ทำให้ครับ
อ๋อโอ้รุ่นพี่ทำให้
ก็ เก็บรายละเอียดอีกให้พี่กวางเขาจัดการให้
โอ้แต่สวยมากเลยพี่แล้วแล้วทำที่ไหนครับเนี่ย
ก็ถ้าเครื่องเนี่ยจะเป็นอู่รุ่นพี่กันนะครับแถวบางแวกครับแต่ว่า
อ๋อ แถวบางแวก
ใช่แต่ว่าคือรถทรงรถแล้วก็พวกรายละเอียดของเครื่องอะครับจะให้พี่กวางกวางเกตนะครับ
อย่างแรงม้านี่แบบว่าเคยวัดอะไรอย่างงี้ไหมพี่
จัดการให้ ไม่เคยเลยครับ
อ๋อแบบว่าทำสวยงามอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่เคย ใช่ทำเล่นทำขับเล่นชิลเงี้ยครับ
โอ้สวยมากเลย
ไปมีดคาส่วนใหญ่
อ๋อครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ขออนุญาตดูรถหน่อยนะหืม ล้อ ดับเบิลยู Works ซะด้วย อย่างสวยเลยนี่ดูดิ โอ้โห Nissan Frontier สวยมากสวยมาก จะถามจริงลูกน้องเกมได้ไงเออ แต่เสียงพี่คันนู้นคสตาร์นะหล่อมากหล่อมากคันนี้